Test ดูก่อน test ดูก่อนคนดู จะมีมาม่าอีกไหมเนาะ คลิปสั้นๆนะ เอาไปดูเล่นกันก่อน มาถึงเปิดคลิปแม่งก็น้ำมันหมดเลย อะไรของเขาอะ เฮ้ย เอา หายอีกอะหายเหรอโอ้โห หายปะเนี่ย เอ้า หายปะเนี่ยโอ้ยตกใจ คิดว่า Easy Pass ผมหายอีกอะไอ้เหี้ยเอ้ยเสียตังค์อีก ขำๆพอนะคนดูอย่าดราม่าดูแบบว่า เป็นสีสัน เป็นแบบว่าเฮียแม่งกูเปิดมาแม่ง กูอยากดูอะไรแบบที่ว่าแม่งมันๆซะหน่อยอะไรประมาณนี้อย่าไปซีเรียสนะ
Surprise, motherfucker.
ตำรวจไอสัตว์เอ้ย ตายแล้วผมต้องรีบไปแล้ว ตำรวจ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  ผมลืมดู ผมลืมดูไอ้เหี้ยตำรวจเย็ดเป็ด ผมต้องรีบไปแล้ว แม่งเดี๋ยวเป็นเหมือนพี่เล อย่าตามมาเพราะว่า ผมต้องติดไฟแดงตรงนี้ผมจะไม่ติดผมจะไปอีกที่หนึ่ง แม่งตามมาปะวะ ตามมานี่ก็ซวยเลยนะเนี่ย ตุ๊ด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  ไอ้เหี้ยเฮ้ยยัดเป็ด ไอ้เหี้ยผมเสียววะ ผมต้องมาทางนี้นะคนดู แม่งเอ้ย โอ้ยเหี้ยอีกละ เฮ้ยมึงจะแกล้งกูไปถึงไหนวะเนี่ย ตรงนี้จะมีปะวะ ไอ้เหี้ยกูแม่งไปทางนี้ดีกว่า เอาละสนุกผมละทีเนี้ย ตุ๊ดตุ๊ดตูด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 ูตุ๊ดตูดู ผมแม่งขับโคตรเชี่ยวันนี้ขอโทษด้วยนะคนดู จะรอก็ไม่ได้แม่งสายอะ ไม่เคยขับมาทางนี้เลยนะ แม่งเดี๋ยวกลัวแบบขับชิวๆแล้วเป็นเหมือนใน ไอ อะไรนะไอคลิปวิดีโอที่ ช่องของ พี่เลอะ ที่แบบว่าจอดหน่อย <laughs> กลัวเป็นแบบนั้น แม่งก็เลยอ้อมแม่งเลย จบ เสียว ไอ้เหี้ยผมไม่ได้ดูอ่ะ ผมไม่ได้มองซ้ายก็เปิดเล่นๆเมื่อกี้เนี่ย ขับรถเหี้ยจัดเลยผมวันนี้ แต่แม่งก็ขับเหี้ยอยู่แล้วแหละไม่สนใจหรอก ผมจะมาแบบว่า บอกขอบคุณด้วยนะแบบว่าคนที่แบบว่ากด ไลค์ผมแล้วก็กดติดตามผมแล้วก็สนับสนุน เขาชื่ออะไรวะคุณอะไรมิสเตอร์ อะไรวะ<laughs> จะมียอดสนับสนุนอยู่ขอบคุณนะครับ แล้วก็ ส่วนคนที่ ถามเรื่องไมค์แล้วก็เรื่องกล้องเดี๋ยวผม ทำคลิปรีวิวให้นะแบบรีวิวกากๆอ่ะแล้วก็ คนที่ถามที่ติดโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรเนี่ยนะเห็นปะ เห็นปะ ไม่รู้อ่ะกดพอสเอาแล้วกัน แล้วก็ผมจะบอกคนดูนะว่าไอ้เหี้ยช่องผมแม่ง น่าจะติดเหลืองว่ะ จากท้ายคลิปนะ น่าจะเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็น ไอช่วงท้ายคลิปอะที่ผมมาลงอะที่ว่ายกล้อเส้นทึบอะยืนยกอะ ที่ยืนขึ้นอะแล้วยกอะผมว่าน่าจะเป็นอันนั้นนะ มันก็เลยติดเหลือง ติดเหลืองแล้วไงอะ ติดเหลืองแล้วไงอะไอ้ศาสตร์ กูไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ย ติดเหลืองแล้วไงอะติดเหลืองแล้วกูต้องดูไหมเนี่ย ติดเหลืองกูต้องกลัวไหม ติดเหลืองแล้วกูต้องกลัวไหม ผมไม่กลัว ติดเหลือง ติดเหลืองไม่พอเดี๋ยวก็บิน เตรียมติดปีกติดเหลืองแล้วแล้วก็ติดปีกเตรียมติดปีกอะ นะก็ support ผมด้วยนะคนดู หนุนหลังให้หน่อย <laughs> เผื่อผมติดปีก เอาละแค่นี้ก็พอหอมปากหอมคอ แล้วเดี๋ยวเรา เจอกัน EP หน้า ว่าจะไปไหน หรือไม่ไปไหนหรือขับส้นตีนมา <laughs> หรือขับเหี้ยแบบนี้ก็ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ เอาออกมาให้ดูแบบว่าทำแบบ ขำๆ ไม่ได้ขำหรอก แบงก์ก็จริงจัง อ่ะโอเค ยังไงก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ นะคนดู อย่าดราม่าล่ะ อย่าด่ากูล่ะ ไอ้เหี้ย ด่ากูเดี๋ยวกูด่าคืนนะไอ้เวร แค่นี้แหละ ไป